สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี และกิจกรรม อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาทุกคนวันนี้ก็วันที่ ห้า เดือนเจ็ด นะ Garena ก็จัดกิจกรรมแบบกลางๆอ่ะเออนะครับผมก่อนแบบอัปเดตนะครับผม โอเคไปเราไปดูกิจกรรมกันเลยครับ วันนี้เป็นวงแหวน Miracle สามสิบ คูปองครับ การันตีขลุ่ยทุกๆการเล่นนะครับ มันจะเป็นยังไงเล่นยังไงให้คุ้มที่สุดนะครับผมช่องนี้มีคำตอบแน่นอน แล้วก็ถ้าใครอยากเติมเกม อาร์ วี นะครับ ก็เติมได้ทางร้าน Gor Or For เลยมี สอง ช่องทาง หนึ่ง คือทางเว็บไซต์ครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คูปองจะเข้าหลังจากที่คุณโอนเงิน ห้า นาทีครับ สอง คือแบบใครแบบแบบสายโอสคูลสายแบบโอนเงินโบ๊ะบะอะไรเงี้ย ก็ทักแชท Facebook นะครับ Gor Or For ที่ถูกต้องจะต้องมีติ๊กถูกนะจ๊ะ โอเค ไป แล้วก็นี้ผมไม่แนะนำเลยนะ กล่องสกิน ห้า ตำแหน่ง มาดู rate ก็รู้ว่ามันแย่ครับ ศูนย์จุดสอง แล้วก็สกินที่อยู่ข้างในก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ ก็ผมไม่แนะนำจริงๆนะครับ หรือว่าใครอยากลองดวง สิบ กล่อง ยี่สิบ กล่องอะไรเงี้ย ขำๆก็ได้ แต่ว่าเหมือนโยนเงินทิ้งดีกว่าทุกคน เออ นะครับผม โอเคปะ เราไปดูกิจกรรมครับ จะสุ่มให้ดีที่สุดนะ ต้องสุ่มพรุ่งนี้นะครับ ถึงจะโอเคที่สุด แล้วก็อย่าลืมเติมปองต้นเดือนด้วย บอกกันทุกคลิปทุกวันนะครับผม คุ้มจัดนะ โอเค แล้วก็มันยังมีตรงรถเข็นตรงนี้นะครับ วงแหวน Miracle ให้เรามากดรับอีกสี่นะ คือเมื่อกี้มันหนึ่งแล้วใช่ไหม ได้อีกสี่ ก็เป็นห้า พรุ่งนี้อีกหนึ่งก็ได้เป็นหก หกอันเนี่ย ถ้า ถ้าคุณเอามูราดนะ แทนคูปองคือ สามสิบหก คูปองนะ เออ แล้วก็สำหรับใครที่เล่นร้านค้าพเนจรนะครับผมก็จะได้อีก ได้ขลุ่ยเลยนะ ได้ขลุ่ยเลยคืออันละประมาณ สามสิบ คูปองโดยประมาณนะ อีกสองอัน แต่ว่า ไอ ดี นี้ไม่ได้เล่นนะครับผม เศร้าแป๊บ โอเค แล้วก็มันยังมีแพ็คลดราคาต่างๆนานานะ แพ็คลดราคาตรงนี้บวกด้วยสายตาคร่าวๆคือนี่ หกร้อยเก้าสิบ นะครับ สามแพ็คนี้ หกร้อยเก้าสิบ อ่า มันจะการันตีขลุ่ยอยู่ที่ สามสิบห้า ถูกไหม อ่า สามสิบห้า แล้วเราก็ไปดูดิว่าขลุ่ยของมูราดมันใช้ หกสิบเจ็ด สามสิบห้า ลบหกสิบเจ็ด ก็คือต้องสุ่มขลุ่ยตรงๆอีก สามสิบสอง อัน สามสิบสอง คูณอันละ หกสิบ อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ ผมเข้าใจว่าแพ็คที่แบบจบของมูราดนะ อัน อันนี้คิดไว้ก่อน น่าจะ หนึ่งสองหกศูนย์ บาท เฮ้ย หนึ่งสองหกศูนย์ บาทได้ Miracle ตัวนี้เลยเหรอ โอ้ my god แล้วก็สำหรับใครที่ไม่มีสกินพวกนี้นะ มันอาจจะมีโอกาสสกินแตกมาได้นะครับผม อ่ะ ไปทีละอัน ผมซื้อทีละอันนะ เพราะว่าเกิดดวงดีได้มูราดโบ๊ะบ้าขึ้นมาก็ขอโทษด้วยนะครับผมตรงนี้ ไป มีหนึ่งร้อยห้านะครับผม ไป let's go โอ้โห ประหยัดดี ประหยัด เก้าสิบ นะ โห อันนี้คือประหยัดไปเยอะมากนะครับ เมื่อกี้เหมือนคูปองน่าจะเริ่มด้วย พันแปดร้อย นะ กลมๆ นะครับผม ไป โห เมื่อกี้ประหยัดเยอะ ขอ ขอแบบเมื่อกี้เรื่อยๆอ่ะ จบเลย ดีเลย ความจริงมันมาแล้ว ความจริงก็คือความจริง แล้วก็เสียดายมากเลยที่ ซี อี โอ ไม่ได้รีวิวนะ วันนี้เขาไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษนะ เออ อันนี้ผมก็หมายมั่นปั้นมือตอนแรกว่า เอ้ย วันนี้ลูกได้มารีวิวนะครับผม พลาดนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมต้องนั่งรถไปเจอเขาที่ ที่แบบซีคอนนะ วันนี้เขาต้องไปได้เที่ยวครับ เป็นโควต้าของเขาได้ ได้แบบโยโย่แลนด์หนึ่งกลุ่มนะครับผม ไปกันต่อ ที่ดูทุกคนลูกก็ต้องเลี้ยง ร้านก็ต้องขาย รีวิวก็ต้องรีวิว กด subscribe กันให้หน่อย ไม่เป็นไรมั้ง ใช่ไหม หมับเข้าไปใช้อีกเยอะเลยอ่ะ แห้งครับผม อันนี้แห้งครับ เออ โอเค สามสิบเจ็ด ก็ถือว่ามาไกลแล้วนะครับผม ไป แพ็คสุดท้ายที่ลดราคา จริงๆ ควรจะซื้อจบๆไปเลยนะ <laughs> มีความหวังนะทุกคน มีความหวังนะ เบาะบ้าเข้าไป ด่าทุกคลิปว่า skin ซ้ำอ่ะ ให้โทเค็นเขาเห็นไหมทุกคน สำหรับใครที่คุ้มนะ คือคุณต้องไม่มีสัก skin อ่ะ มันมีโอกาสได้ skin แตกนะครับผม เอ่อ หายไปทั้งหมด เจ็ดร้อย นะ เกือบ เออ ก็คือไอ้แพ็คนั้นอ่ะ หกร้อยเก้าสิบ คูปองนะครับผม ผมโดนไปหมดแล้ว ได้มา สี่สิบเอ็ด โทเค็น ก็ หนึ่งส่วนสาม ของทางแล้วนะ เออ เกือบ หนึ่งส่วนสาม เอ้ย สองส่วนสาม พูดผิด โอเค ไป ไปกันต่อยาวๆ อย่ายาวมากเลย อือ สี่สิบแปด ครับผม ไปกันอีก ไปกันอีก แต่ว่ามันวนกลับมาในราคาที่แบบโอเคนะ แต่ skin มันเก่าแล้วอะนะครับผม ห้าสิบสาม มันเอาเท่าไหร่นะ หกสิบเจ็ด ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด ก็เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนจบค่อย ค่อยคิดทีเดียวเลย อื้อหือ ไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่เลย หกสิบเจ็ด ครั้งนี้น่าจะจบแล้วนะ จริงๆก็สุ่มทีละครั้งก็ได้นะครับ ใกล้ๆแล้วก็สุ่มทีละครั้งเอานะ เพราะว่าจะได้ไม่เหลือครับ โอเค หกสิบสี่ เหลือสุ่มอีกสามครั้งครับผม คัดเลยครับ เร็วๆครับ อืม หนึ่งพอ อ่า โอเค อ่ะ คูปองหายไปทั้งหมดคือ พันสามร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะ โอเค ถ้าตรงแพ็คร้านนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด ได้แล้วเหรอ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด บาท หนึ่งสี่สองห้า คูปองนะครับผม โอ้ อันนี้ถือว่าราคาดีใช้ได้ ใช้ได้เลยอ่ะ เออ นะครับผม เดี๋ยวเราไปแลกรางวัลเลยนะครับผม หกสิบเจ็ด นะ สำหรับมูรา Celestial Space
Home,
Bender ผมชอบตอนที่มันเนี่ย
country, world. It's all one big battlefield.
นี่ดูนะฟึบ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  เอ้ย เลิศเลิศเลิศนี่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปนั่งเป่าขลุ่ยครับผมปาดาบทิ้ง โอ้โห พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มสายละมุนของพี่นะครับผม เศร้าจัดนะครับผม อ่ะไปแต่งโปรไฟล์ให้ดูนะ ก็สวยหลาย skin ทุกคนก็ตามนั้นเลย เอ่อ วันนี้เราเป็นไหนอะไหนพ่อหนุ่มเป่าขลุ่ยของพี่ อ่า โอเค ตามนี้นะครับผม ถ้า skin นอกเหนือจากที่ผมที่แบบผมว่าตึงๆนะ ก็มีเซนเนสึใช่ไหม มีตัว Echoing Blade นะ แล้วก็จะมีตัวอะไรอีกสักตัวหนึ่ง ไอตัวล่าสุดอะผมจำชื่อไม่ได้ที่มันแบบฟันเป็นหินระเบิดอะผมยาวๆอะนะครับผม โอเคก็ตามนั้น ไปรีวิวเอฟเฟกต์แป๊บหนึ่ง ตัวที่ผมพูดชื่ออะไร Moon Crusher นะครับผม
With you will be safe.
โอเคอ๋อ แล้วก็มีเซมบง
ここで貴様を切る。
เซมบงโปยปลายด้วยนะครับ ผม
I can't fix it,
ไป
but my swords will.
สวมใส่แล้วก็ทดลองกันเลยครับผม นี่ มา มาดูโมเดลกันก่อนนะครับผม นี่ เท่ๆนะ แบบว่าเป็นแบบสายแบบเท่เลยอะนะครับผม นี่มีการแบบว่าเปลี่ยนดาบเป็นสเก็ตบอร์ดนิดหน่อยครับผมปุ๊บ
My blades move mountains.
ตีธรรมดาครับ มีความดำกับทองนะ โอ้โห ฟันแบบมีแบบแสงทองแตกนะครับผม skill หนึ่งที่ทิ้งไว้ ทิ้งจะเป็นรูปกระบี่นะครับผม ฟึบ แล้วก็กลับเงาครับผม ฟึบ ฟึบ ดูกลับ
Tulin? He's like my brother.
ฟึบนะครับผม
If you want to teach him a lesson, you'll have to pay.
โอเค อันนี้ skill สองครับ ที่น่าจะเป็นอันที่ต้องแบบตัดสินเลยว่ามูระสวยไม่สวยครับ บัฟเข้าไปครับผม ปั้นเป็นกระบี่สี่อันครับผม มาวิ่งรอบตัวนะ มับ โอเค ตรงนี้ ก็มีความแบบ
For my brethren.
พรีเมียมอะเรียกว่าพรีเมียมแบบแล้วก็ราคาก็คือ รอบนี้มันราคาดีมากๆนะครับผม อ่ะ ต่อไปครับ ตัวเขาเรียกอะไร Dimension Slash ครับผม
Cold as steel!
ดูกันเลย หนึ่ง สอง สาม let's go
I'll cut down the world!
นะครับผม
The stars shine in my blades.
หนึ่งสอง สาม let's go
I'll cut down the sky!
โอ้โห มีสี่เสาเทเวศแล้วก็กลับมาเป็นอีกหนึ่งนะครับ เป็นห้าดาบครับผม อ่า โอเค ตามนั้นก็ผมว่าโอเคเลยนะครับสำหรับราคารอบนี้นะ กับเอฟเฟกต์ที่ได้รอบนี้นะครับผม แต่ว่ารู้แหละมันก็เอามาตัดกำลังไม่ให้เราแบบเหลือคูปองไปใช้หลังอัปเดตไง มันเหลี่ยมไง แต่ว่าเวลาเหลี่ยมอ่ะ คุณต้องแบบเขาสุ่ม skin แตกอ่ะ คุณต้องให้ด้วยปุ่วะโทเค็นอ่ะ มา
Rivers always meet the sea,
วาร์ป ครับ นี่เป็นต้นต้นอะไรไม่รู้เหลี่ยมๆนะครับผม
so it will be.
ทำไมแบบทุกอย่างมันดูเหลี่ยมๆวะ เออ หรือว่าเครื่องผม
Rivers always meet the sea,
เนี่ย ปกติ ต้นไม้มันจะ
so it will be with you and me.
พลิ้วกว่านี้เว้ย เนี่ยทุกทุกอย่างมันเหลี่ยมๆไปหมดเลยอะเครื่องผมเป็นไรวะ เออ ไม่แน่ใจเลยทุกคน อ่ะ ก็ราคานะครับผมก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหกศูนย์บาท หนึ่งหกหนึ่งศูนย์คูปอง อันเนี้ยจบจบแน่นอนครับผม แต่ว่าถ้าแบบว่า ได้ประหยัดมันผม คนส่วนใหญ่ก็น่าจะหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ย น่าจะจบแล้วนะครับผม ถ้าไม่ดวงซวยสวยสวยนะครับ แล้วก็ login ต่างๆนานานะ เออ อันที่ดีที่สุดผมก็บอกไว้นะครับ แต่ว่าสุ่มให้ดีที่สุดคือคุณต้อง login ได้สองโทเค็นอันนั้นก่อนนะ โอเคครับ หมดครับสำหรับกิจกรรมที่ช่องกอฟอจัดให้วันนี้นะครับ พรุ่งนี้น่าจะไม่ค่อยมีอะไร น่าจะแบบก้องแก๊งนะครับผม แล้วก็เจอกันอีกทีน่าจะจะวันจันทร์วันอังคารเลยนะครับ ไม่รู้ skin ใหญ่อะไรจะเข้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด sub ด้วยนะ จะสี่หมื่นแล้ว boost หน่อย